โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิทวันนี้ เริ่มต้นสัปดาห์ด้วยคู่เพื่อนซี้ฝีปากกล้าที่รักในการด่า ลิลลี่พันธิลา ดาราสาวสุดแซ่บและนนท์อินทนนท์ดาว TikTok ตัวแม่ จะแซ่บจะเผ็ดเมาส์ไฟลุกขนาดไหนไปชมกันเลย
คือมันเหมือนเป็นเครื่องด่าให้เราแล้วเราจะมีความสุข แต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากด่ามันตลอดเวลานะพ่อนะพ่อเข้าใจไหมคือบางเรื่องเนี่ยมันเป็นคนย้อนแย้ง
ครับ
เช่นเดี๋ยวจะมีให้เลือกนะมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารใต้อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ก็ได้
อ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยวนางก็บอกว่า
เออ
ไม่เอาไม่ชอบไม่กินเส้น
ไม่อยากกินเส้น
อ่า
เลือกสิตั้งแต่แรกกูก็บอกอย่างนี้ เนี่ยพี่เขาชื่ออะไร
พี่วิลลี่
นี่
พี่นีโน่
โอ้โห
แหมเมื่อกี้บอกไว้หรือเปล่าฉันจะเรียกเขาพ่อเพราะเดี๋ยวฉันลืมชื่อเขา
ไว้
เดี๋ยวฉันเรียกชื่อเขาผิด
สวัสดีครับผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
คนไม่ สนิ และวันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา
มาเลย
มาพบกับแขกรับเชิญของเราเลยดีกว่าน้องลิลลี่พันธิลาและน้องนนท์อินทนนท์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้
สวัสดี นี่นี่
ย
ตื่นเต้น
วันนี้คู่ซีคู่นี้มาตื่นเต้น
ตื่นเต้นทำไมอ่ะ
ไม่เป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งหรอก
เรื่องอะไร นะ
เท่าที่ดูใน TikTok ก็ไม่ใช่นะยะ
เขาเรียกว่ามหากรรม
ก็ไม่ใช่นะยะ
มหากรรมแหมถ่อมตัวเลยนะถ่อมตัวมาเลย
ถ่อมตัวเลย แต่ว่าสิ่งที่เราอยากรู้คือคนละสายกันแล้วมาสนิทกันได้ยังไง
ถ่ายละครด้วยกันค่ะย้อนไปประมาณหลายปีมากๆห้าหกปีประมาณนั้น
หก หกวะ คือลิลลี่เขาเป็นดาราอยู่แล้วในช่องช่องหนึ่ง
ครับ ครับ
แล้วเหมือนวันนั้นน่ะหนูอ่ะพี่ที่เป็นโปรดิวเซอร์เขาเหมือนแบบเห็นว่าเราเล่นได้เขาก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะให้เราไปในส่วนของเป็นนักแสดงดีไหมเขาก็เลยไปฝากฝังไว้เลยว่า
อืม เออ เออ
เนี่ยจะเป็นนักแสดงที่มาเล่นกับเราด้วยนะ
อ่า
เออ
ให้ไปกินข้าวร่วมกับดาราอย่างอย่างพ่อพ่ออย่างเงี้ย
ร่วมโต๊ะกับทุกคน
ทุกคนแล้วหนูก็แบบอุ้ยเก่งมากเลยเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นใครก็ไม่รู้แล้วน้องคนนี้โอ้โหเหมือนนางฟ้ามาโปรด
เก่ง
ทำไมอ่ะ
ทักทายเลยมาแบบสวัสดีจ้าพี่ feel ดาราทักแฟนคลับอะสวัสดีค่ะพี่หนู
พี่น้อง
อยู่ห่างๆกันเหรอ
แบบอุ้ย ยังแบบเป็น feel เหมือนระยะห่างแบบสวัสดีค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบสวัสดีจ้า
ลิลลี่นะ
ลิลลี่นะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ชวนหนูไปกินข้าวชวนหนูไปกินพวกแบบว่า
เออ ชวนไปกินอะไรอันแรกเขาชวนไปกินอะไร
ซาลาเปา ซาลาเปา
ซาลาเปา
ซาลาเปาคือเราถ่ายบนออฟฟิศข้างบนจะมีซาลาเปาขายชื่อดังอะไรอย่างเงี้ยนะก็บอกว่าอยากกินมากเลยชอบกินซาลาเปามากเป็น
อ่า
มาก
คนที่ชอบกินซาลาเปาสุดๆสั่งมาเจ็ดลูก
อืม
กินไปครึ่งลูกหกลูกครึ่งหนูกินหมดเลย
หกลูก
พี่กินไปครึ่งลูกมันไม่ค่อยกินพ่อ
อ๋ออยากจะได้สักคำ
อยากได้สักคำแต่บอกชอบกินมาก
อยาก make friend อยากหาเข้าใจไหมว่าอยาก
ไอ เธออยากคุยกับฉันเหรอ
อยากคุยกับเธอไง
เธอเห็นอะไรในตัวฉัน
คือคือโง่เฮงใบหน้าเขามันดูแบบว่าน่า
เป็นดารา
น่าจะถูกจริตกับเราน่าจะเอ้ยน่าจะเป็นเพื่อนกับเราได
เห็นไหมล่ะ หมายถึงสวยอะนะสวยขึ้น
้ ไม่ใช่พูดถึงว่าแบบว่าการเป็นของเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันจะมี character ที่เขาจะชอบนี่ก็พยายามจะยัดเยียดคำว่าสวยก็ไม่
character สวย
ไม่พูดสักที
พูด
สาบอกเออ นำทางให้พูดหน่อยก็ไม่เอาสักหน่อยล่ะ
เออเออแต่ก็ไม่เอา
นั่นแหละแล้วก็สนิทกันมา
แต่คู่เนี้ยมันเหมือนซีกันแต่ทำไมต้องด่ากันจบที่การด่ากันตลอดเวลา
ไม่พอเอางี้เลยว่างั้นว่างี้คือมันจะมีเพื่อนกลุ่มหนึ่งแบบคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า คือมันเหมือนเป็นเครื่องด่าให้เราแล้วเราจะมีความสุขแต่ว่าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอยากด่ามันตลอดเวลานะพ่อนะพ่อเข้าใจไหมคือบางเรื่องเนี่ยมันเป็นคนย้อนแย้งเช่นล่าสุดให้มันเลือกร้านอาหาร
อ่า อ่า ครับ
หนูก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวจะมีให้เลือกนะมีก๋วยเตี๋ยวมีอาหารใต้มีในส่วนของพวกแบบเออฟาสต์ฟู้ดอะไรต่างๆเนี่ยนางก็บอกว่าอะไรก็ได้
อะไรก็ได้ก็ได้
เพราะเข้าใจคำว่าอะไรก็ได้ปะอะไรก็ได้เราก็คิดว่า อ่ะงั้นเดี๋ยวเลือกให้อ่ะเป็นก๋วยเตี๋ยว
เออ
ไม่เอาไม่ชอบไม่กินเส้น
ไม่อยากกินเส้นแต่บอกว่าอะไรก็ได้
ก็ได้
อืม
หนูก็แบบอ่ะไม่เป็นไรงั้นหนูก็อยากกินอะไรง่ายๆก็กินแบบพวกฟาสต์ฟู้ดที่มันเร็วเพราะหิวมากเพิ่งทำงานกันเสร็จอะไรอย่างเงี้ยอ่ะงั้นเดี๋ยวไปกินอันนี้ไปกินไก่ทอดแล้วกัน
เบอร์เกอร์ ไม่เอามันอ้วน
ของทอดกินแล้วอ้วนป้าเธอรู้ไหมฉันมันเยอะมากอยู่ที่โครงอยู่ที่ขามันกองฉันไม่ฉันเป็นดาราเธอมันสะโพกมันใหญ่น่าเกลียด
อ่า
ก็เลือกสิ่งแต่แรกหนูก็บอกงี้เข้าใจปะสุดท้าย ในจิตในใจมันเนี่ยนะมันอยากกินอาหารใต้
อยากกินอาหารใต้อาหารใต้
แล้วทำไมถึงไม่พูดหนูก็พูดอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เพราะเข้าใจเรื่องปะ
ไม่พูด
เข้าใจพี่ก็เจอประจำเพราะว่ามันก็จะมีแบบเนี้ยก็คืออะไรก็ได้
เห็นไหมล่ะ อะไรก็ได้ของมันคือมันคิดไว้แล้วแล้วให้เราพูดในสิ่งที่มันอยากได้ยิน
มันเหมือนเกมเดาใจเพราะฉะนั้นต้องจ้องตาเวลา
ใช่
อยากชักเขย่อหน่อยนิดนึงอยากเล่นเกม
เออมันต้องแบบว่าอยากกินอะไรอ่ะอะไรก็ได้
แล้วเราต้องดูเราต้องดูเราเราต้องดูคอยดูขนตามันกระพริบด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วหนูเป็นคนโมโหหิวอ่ะ
อ่า อาหารฟ้าโอ้ยคิดว่าตรงอา
ฟ้าไม่ใช่แล้วไม่ใช่ไอ้ฟ้า
อ่ามีก๋วยกู้กู้ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ไม่
อาหารตา
พ่อเน็ต
โอ้นี่นี่เดาถูกต้องจ้อง
ถูกต้องนะคะอย่างนี้เลย
อ่า
ต้องจ้อง
อ่าต้องเดาใจผู้หญิงเขาก็จะเป็นแบบ
แล้วหนูโมโหพอแล้ว
ใช
นี้
เออเออ่
อ่า
เข้าใจไหม
แล้วหนูโมโหหิวไง
เขาเป็นคนโมโหหิวมากอยากกินอะไรต้องได้กินอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือต้องได้กินแล้วถ้าเผื่อไม่กินจะเหมือนแบบทำไมยังไม่มาจากมึง
เออ
เครื่องบดทำงานเร็วมากไอ้นี่ก็ตามเราไม่ทันอ่ะมันมันต้องยังไงวะ
เออ
น้าเหมือนอึดอัดเหมือนกันเนาะ คือแบบเหมือนให้พ่อสองคนมาเหมือนฟังเราพูดกันในสิ่งของสิ่งที่เราอึดอัดกันมาในใจใน
เออดีดีดี
ชอบแบบ
จิต
ไม่
ใช่
นี้เออ
แล้วคือ เราเป็นคนไม่ได้ทันเขาอยู่แล้วเพราะเขาพูดเร็วมากแล้วยิ่งเขาบ่นอ่ะมันเหมือนแบบสี่คูณร้อยอะค่ะ
อ่า
อืม
แล้วเวลาหิวมันจะเหมือนแบบมีคือไม่มีใครยิ่งไปคือคูณพันอะแล้วเราก็
ยิ่งไปอีก
อ่า
แบบ
โทษนะคนเหลืออะไรอ่ะพูดขนาดนั้นนะพ่อ
แล้ว
เฮ้ยแต่ว่าลิลลี่จริงหรือเปล่าที่แบบว่าพอไปถึงอาหารยังไม่ลงโต๊ะแล้ว
ฮะ ไม่ใช่ปวกพ่อ
ไม่ใช่
อ๋อขอโทษขอโทษจังหวะมันมา
โต๊ะมันจะเข้าฟันมันเออมันมีนงวีเนียมาเดี๋ยวฟันแตก
นี่ ฟังแล้วท่าทางคู่นี้ไฟกันแน่เอาอย่างนี้เข้าเลยเมาเผาเพื่อนสนับสนุนโดยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปตราไวๆครับ
เอาละเริ่มกันเลยนะฮะแล้วแต่ คือหลังจากวันนี้ไปผมออกตัวก่อนในฐานะพิธีกรทั้งคู่
อืม
ถ้าคุณจะโกรธกันและเลิกคบกันอันนี้ผมช่วยไม่ได้จริงๆเพราะว่าเรื่องราวที่จะเผากันในวันนี้บอกเลยนะฮะว่าอาจจะทำให้แบบว่าเพื่อนเนี่ยคบกันต่อไม่ได้ แต่กี้เรื่องโต๊ะถือว่าธรรมดา
อืม
โต๊ะไม่ได้พี่เป็นพ่อค่ะ หนูว่า
เด็กบอกว่าเด็กบอกว่าจะเลิกคบก่อน
ใช่ ใช่เป็นพ่อนะคะเป็นพ่อนะคะ
เรื่องของกูก่อน ลิลลี่เป็นคนยังไง โอ้โห
คือนางเป็นคนที่แบบ ยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะกรอกตาทำไม
ถอนในใจนะถอนถอนในใจ
คือนางเป็นคนที่ perfectionist เกิน
อ่ะ
คือเป็นคนที่แบบว่าอะไรทุกอย่างจะต้องเป๊ะแล้วก็เป็นคนย้อนแย้งเป็นคนขี้ลืมคือเป็นคนที่สีหน้าจะเก็บอารมณ์ไม่อยู่เวลารู้สึกอะไรทั้งหมดสมมติว่าไปออกไม่ชอบคนนี้สมมติว่ามีคนแบบว่าคนส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ชอบให้หนูสองคนน่ะด่ากันเวลาคนออกไปข้างนอกแบบพี่นนท์สมมติว่าหนูอยู่กับพี่ลี่อยู่ใช่ปะ
ไม่อยู่ ไม่ชอบคนนี้หรืออะไร เออ ด่าลี่ให้ฟังหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ด่าลี่ฟังหน่อยพี่หนูอยากหนูพี่ด่าพี่เลยแล้วลี่จะแบบเริ่มแล้วแบบไม่รู้จักกันทำไมถึงมาให้ด่าเป็นใครทำไม ต้องโดน ด่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วหนูก็จะ
แต่หนูไม่ได้พูดนะหนูเก็บแต่แค่
ตามันตาจะเป็นยังไงตา
แต่ตาฟ้อง
แต่แต่ตาอาจจะนิดนึงหนูก็พยายาม
เป็นยังไง ยังไงตามันยังไง
ก็ตามนิดนิดเดียวนิดเดียวแค่นั้นนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว
อย่างเงี้ย แล้วคือหนูว่าหนูเห็นปุ๊บพอหนูโป๊ะปลายตามองปุ๊บเอาแล้วที่ไฟเดือดไฟนรกคลุ้งแล้วตอนนี้ต้องตาแบบอ๋อขอโทษนะคะด่ากันไม่ได้จริงแม่หนูก็เป็นตลกไปเพราะว่าเดี๋ยวคนเขาจะแบบน้อยจงน้อยใจเพราะเขาก็อยากเจอเราอะไรอย่างเงี้ยหนูก็แบบว่า
รู้เลย ไม่คือคือพวกเราสองคนอะเวลาเจอแฟนคลับพวกเราจะ friendly มากๆมากๆจนบางทีอะมันเข้าถึงง่ายเกินไป
สุดๆ
ใช่ใช่
แล้วด้วยด้วยความที่ว่า
เราตลกเราติดด่าติดขำอะไรอย่างเงี้ย
ในเออใน ใช่แล้วเวลาเราติดด่ากันอย่างเงี้ยทุกคนก็จะคิดว่าแบบด่าให้คนกันแต่คือจริงๆแล้วอะในชีวิตจริงเราไม่ด่ากันอย่างนี้
เออ
อืมอืม
ทุกวันอยู่แล้ว
ก็ด่านะคะเมื่อกี้ก็ด่า
ก็ ก็ก็ก็คือด่าแต่ไม่ได้เหมือนแบบว่าแบบอ่ะตั้งกล้องด่าอะไรเงี้ยไม่ใช่
อ่า
อ๋อรายการพ่อเนี่ยถ่ายนั่นสามสิบสี่สิบนาทีอ่ะนี่แต่งหน้าสองชั่วโมงครึ่ง เบลนคิ้วแล้วเบลนคิ้วอีกทาเปลือกตาเป็น mermaid เห็นไหมเนี่ยเนี่ยถ้าหลับตาดิเนี่ยพ่อโดนปล้นนะเพชรไปขายได้เลยเนี่ยคุณตาเห็นไหมล่ะ
เออ โอ้เพชรไปขายได้เลยนะเนี่ยประกายมากแสบตาไปหมดแล้ว
อ่า
โอ้
อ่าอ่าเติมไปเรื่อยๆ
ถ้าอยากเตะบอลกลางคืนเนี่ยให้เขาปิดตาปุ๊บประกายมันจะออกทันทีได้เลย
เมื่อกี้บ่นว่าขี้ลืมเขาขี้ลืมอะไรบ้าง
ลืมชื่อ
คือ คือเป็นคนไม่จำชื่อใครเลยอ่ะถ้าพ่อสองคนอ่ะเนี่ยพี่เขาชื่ออะไร
พี่วิลลี่
นี่
พี่นีโน่
โอ้โห
แม่เมื่อกี้บอกว่าอะไรป่ะฉันจะเรียกเขาพ่อเพราะเดี๋ยวฉันลืมชื่อเขา เดี๋ยวฉันเรียกชื่อเขาผิดฉันจะเรียกเขาพ่อพ่อพ่อและพ่อทั้งหมดอย่างนี้นางพูดอย่างนี้
อันนี้ปลอดภัยสุดจริงๆ
นี่ นี่ใช่พูดจริงๆอ่ะผู้จัดการเตรียมคนนี้ชื่อนีโน่นะ
ใช่คนนี้
เออ
คนนี้ชื่อ
วิลลี่
ไม่หนูดูพ่อแต่เด็กหนูรู้อยู่แล้ว
วิลลี่นะ
แต่เด็กดูอะไรพ่อเป็นรายการอะไร
แต่เด็ก ก็รายการทีวีไง
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งกดเพื่อน
ลี่ ขอโทษนะเขาคงไม่
เกือบดีแล้วลี่เกือบดีแล้วเกือบ
เออ
ลี่เขาก็ทำเขาทำรายการทีวีอยู่แล้วเขาไม่ทำรายการโทรทัศน์ตู้เย็นหรอกลี่โอ้เขาต้องออนทีวีใช่ไหมพ่อ
ดีแล้วเกือบดีแล้ว
เออ
พี่ชายของแม่แหม่ม
เอออันนี้รู้เขาเล่นละครกับแบม
อันนี้รู้สนิทกับแม่แหม่ม
เออ
แคทริยาแม็กอิน
สนิทมาก แม็กอีก
แม็กอินอะไรแม็กอินไต
แม็กอินทอช
วิลลี่แม็กอิน
ทอช
อ๋อ โอเคโอเครอดไปรอดไป
เออ
แล้วเวลาไปนั่งกินข้าวข้างนอกอย่างเงี้ยมีดาราหนุ่มท่านหนึ่งเดินผ่านมารีสกิดละ
ชื่อทู
เธอ
จิว
เธอพี่หนุ่มหนูบอกไม่ใช่หนุ่มเขาจะทู คือมัน พ่อคือมันไม่รู้อะไรเลยคือมันไม่รู้อะไรเลย
ไม่แต่ว่ามันจะมีแบงค์จริงๆนี่พี่เข้าใจเพราะว่าบางทีแบบจำหน้าเนี่ยไม่เคยลืม
หนูว่าจำหน้าหน้าไม่เคยลืมแต่ชื่ออะ
แต่ชื่อเนี่ย
ลืม
อะไรดีวะ
อ่ะแล้วเรื่องเพลงอ่ะ
บางทีบางทีมันนึกไม่ทันไงใช่
ใช่
พอแล้วเรื่องเพลงอีกเพลงนางก็จะมั่นใจว่ายุค เก้าสิบ ฉันได้หนูก็แบบอยู่นอกสายตา
ฉันลองได้
เมาส์กำลังสนุกเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อว่าลิลลี่จะเป็นเจ้าแม่เพลงยุค เก้าสิบ อย่างที่อินทนนท์บอกไว้หรือไม่ พักกันสักครู่กลับมาชมกันต่อช่วงหน้า
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
พอแล้วเรื่องเพลงอีกเพลงนางก็จะมั่นใจว่ายุค เก้าสิบ ฉันได้หนูก็แบบอยู่นอกสายตา
ฉันลองได้ ของเธอตั้งไกล
ฉะนั้น
ก็ทำได้
อ่านี่เรามาห้ารอบเราจะรู้แล้ว ก่อนหน้านี้ก็จะมีในส่วนของแบบบางเพลงที่แบบอุ้ย
เห็นแล้วแล้วกะ
พี่มอส ฮันเลวังกาอะไรอย่างเงี้ย พ่อจะมา
เออ
สองราตรีพี่หญิงรัฐาพี่แคทพี่อะไรอย่างเงี้ยเขาเศร้าเขากอดคุมขมับเศร้าเลยเพราะว่านี่ลองไม่ได้แล้วมันชอบมั่นมันจะเป็นคนขี้ลืม
เออ เออ
เออขี้ลืม
อันนี้เป็นสิ่งที่ดีมากงานเลี้ยงของเราจะสนุกมากเลยใช่ไหมให้เขาขึ้นร้องเพลง
ใช่หรือลิขสิทธิ์ก็เก็บไม่ได้เพราะอะไรไม่ตรงคีย์ด้วยหาอะไรร้องก็ไม่ถูกอะไรสักอย่างหนึ่งก็คือ
เออเออ อันนี้ปลอดภัยปลอดภัยนะฮะ
ปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย
อ่ะเมื่อกี้บอกแล้วซาลาเปาสั่งมากินไม่หมดแต่ว่าไม่ใช่แค่ซาลาเปาเรื่องเดียวอาหารนี่ชอบสั่งมาก
ทุกครั้งที่กินข้าวเลยเหรอ
เอางี้เปิดเมนูมาเรียงอย่างนี้เลยปึ้งอย่างละหนึ่งคือบางทีกินสองคนพูดเอง
คือหนู หนูเป็นคน
หรือไม่อยากพูด
ยังยังไม่โดนเผายังไม่โดนเผา
ยังไม่โดน ยังไม่ใช่ตาม
อ่า
my turn
อ่า
ถ้าเป็นอีกอย่างหนึ่งชอบพูดไทยคำอังกฤษคำหนูเลยติดไงขอโทษทีพ่อ
เออขอโทษค่ะไม่เป็นไร
feel นี้คือนางจะเป็นคนสั่งมานางบอกว่าคนเราเวลากินข้าวกับเพื่อนอ่ะสั่งเหลือดีกว่าขาด
อืม
คืออยากให้เพื่อนอิ่มอยากให้เพื่อนกินหลายๆอย่าง
พ่อแม่สอนมาแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่เขาบอกว่าเอออยากให้อยากให้เพื่อนกินอิ่มๆอยากให้เพื่อนกินแบบ enjoy eating อะไร
Enjoy
อ่า
อย่างเงี้ยแล้วบางทีหนูเป็นคนขี้เสียดายของ
อ่าอ่า
แล้วบางทีสั่งไก่ทอดมาของทอดไอ้ใดๆที่เป็นของทอดนางจะสั่งหมดนางชอบกินของทอดแต่จะกินอย่างละครึ่งคำไก่ก็จะกินแค่แบบเสี้ยวหนึ่งแล้วก็อุ๊ยโอ้ยโอ้ยอ้วนแล้วนะเนี่ยมาแล้วนะเธอคำเดียวนะมาแล้วเธอแขนขาใหญ่ไปหมดแล้วหรือ
ครับ
อยากกินกล้วยทงกล้วยทอดกินไปคำหนึ่งหน้าบานแล้วว่า ใหญ่เกินน่ะ
โอ้มาเร็วโอ้มาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ
มาเร็วมากหนูก็แบบคำแรกเองเด้อแล้ว แล้วหลังจากนั้นก็จะไม่กินอีกเลยคนที่กินก็ต้องเป็นหนูคนเดียวพี่โน่เข้าใจป่ะพี่แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบ
อ้าว เป็นเราเออ
คือบางทีเราก็อยากจะสั่งมาพอปะมาแบบสักสามสี่อย่างแล้วกินแชร์กันแบบจอยไปอะไรมันก็บอกว่าไม่ได้พ่อแม่ฉันสอนมาแบบนี้แต่กูหารก็ ไงไม่ได้หารกับพ่อกับแม่
อ๋ออ๋อใช่มีการอเมริกันแชร์กันเกิดขึ้น
พ่อใช่ไหมแล้วพาอาหารสองพันสามพันหนูก็แบบโอ้โหกินมื้อหนึ่งพันห้าปกติหนูกินชามละสิบห้าบาทก็อิ่มแล้วว่า คือมันกินแพงไงแล้วหนูก็แบบ
เออเออ
แต่บางครั้งหนูเลี้ยงเลย
บางทีนางก็เลี้ยงแต่หนูไม่ค่อยชอบให้เลี้ยงเพราะว่าเราไปกินด้วยกันจอยด้วยกันอะไรแบบนี้
ก็ต้องแชร์กันก็เหมือนที่บ้านพี่ก็สอนเหมือนกันพอสั่งมาเพื่อนๆมานั่งกันเยอะๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็สั่งสั่งให้เพื่อนกินเสร็จเรียบร้อยแม่พ่อแม่ก็จะสอนตลอดเลยอย่าลืมปักธูปให้เพื่อนๆด้วยนะ
แชร์กัน
ปักธูปไม่งั้นเขากินไม่ได้เพื่อนๆอ่ะต้องปักเออต้องปักให้
อ๋อพ่อพ่อ พ่อเพื่อนเพื่อนพ่อสู่จักรวาลอะไรอย่างเงี้ยไปแล้วเนาะโอเคเนาะเป็น
ไปหมดแล้ว
feel นั้นเนาะโอเค
เออ feel นั้น
ตาเราแหละ
ใส่เลยลิลลี่
แล้วเขาเป็นคนยังไง
พูดดีๆนะ
หนูว่าเขาก็เป็นคนย้อนแย้งเหมือนหนูนั่นแหละเวลา
ย้อนแย้งมันคืออะไร
ย้อนแย้งเหมือนกันก็คือบอกว่าสมมติว่าอยากจะไปที่นี้แล้วเขาเป็นคนที่ทำตามอารมณ์ตัวเองแล้วหนูจะตามไม่ทันสมมติว่าจะไปเอ็มควอเทียผ่านไปประมาณชั่วโมงนึงหรือจะไม่ไปดีสักพักไม่ไปละแล้วเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอจะไปกับเพื่อนเพราะจะไปช้อปปิ้ง
เออ
หนูจะกินอันนี้อ๋อไปสิไปสิไปไม่ไปแล้วดีกว่าคือทำอะไรตามอารมณ์ตัวเองหมดเล
เร็วเป็นคนเร็วเกินเร็วเกิน
วไปหมดแล้วก็ปากไว แบบแล้วยิ่งกับหนูคนเดียวด้วยนะเป็นอะไรก็ไม่รู้เครื่องด่าทำงานแบบร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
หนูทำอะไรนิดนึงปุ๊บ เอาเอาไม่ได้พูดอะไรเลยอ่ะไอ้นี่ก็ไปเลยไปไกลไปไปสักพักนึงก็วนกลับมาด่าหนูใหม่เป็นอย่างนี้ทุกวันหนูก็รู้สึกว่าคือบางทีอะหนูแค้นนะหนูแค้น
เออ เงอ
จริงปะเนี่ย
ในใจหนูแค้นใจว่าแบบทำไมพูดไม่ทันมันบ้างอะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือด้วยความที่
เออ
character เราไม่ใช่แบบนั้นคือหนูเป็นคนไม่ด่า
แป๊บนึงนะ character เราไม่ใช่แบบนั้น เพราะว่า
ผมว่าใกล้ๆ
แปลกๆแล้วเริ่มด่าแล้วล่าสุด
คือหนูเป็นคนที่แบบไม่ขี้บ่นแล้วก็เป็นคนไม่ค่อย
เออ
เรียกชินธีรวุฒิมาค่ะทุกคนคุณพี่โปรดิวเซอร์เอาไปชินมา
เออหนูแบบหนูเป็นคนด่าคนไม่เป็นหนูก็
เออ
เออ
เลยแบบว่าไม่ค่อยทานเท่าไหร่ประมาณนั้น
อ๋อไอไอด่าแบบตลกอย่างเขาใช่ไหมเพราะมันเขาเขาพลิกให้แบบว่าถึงจะด่าแต่มันก็ดูขำดู
ใช
ใช่หนูเป็นหนูเป็น
อะไรอย่างเงี้ย
feel แซ่ลมากกว่าเหมือนเหมือนเรารู้สึกว่าเราเอ็นดูแล้วเวลามันทำอะไรอ่ะบางทีมันคือมันช้าก็จริง
เออ เออ
โหนี่วันนี้แต่งตัวอะไรของเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย
เอาพ่อไปนั่งร้านอาหารแบบที่มันมีแบบเออดื่ม drink ดองแดงใส่ชุดขาวทั้งชุดเหมือนไปปฏิบัติธรรมเหมือนไปลงเจ จะด่าไหมแล้วเดินมาโอ้โหรองเท้าแตะเดินมาอย่างงี้เธอจะขอนั่งด้วยดิเธอไปวัดนะ เห็นพวกสถานที่เขาเล่ายาปาร์ตี้กันอะไรเงี้ยไปวัดได้เลยอะไรเงี้ย
เออเออ
นี่ไอ้นี่
คือเหมือนเครื่อง
ที่เราบอกเป็นไบโพล่าจริงป่ะ
ก็เหมือนอารมณ์ไงคะทำตามอารมณ์
ไม่ใช่ใบไตรโพล่าบอก
อะไรใจมอง
ขึ้นขึ้นลงลงนะอารมณ์มันจะ
อย่าง ไปเยอะ
เดี๋ยวไปอย่างนี้เดี๋ยวก็ไปอย่างนี้เดี๋ยวก็ไปอย่างนี้คือในชั่วโมงหนึ่งสามารถมีประมาณ
ขึ้นขึ้นลงลง
สามสี่ อารมณ์
อ่า
ประมาณนี้และไอ้ไต่เนี่ยชินแล้วก็รู้เลยว่ายังไงแต่แรกๆอาจจะไม่ชินแรกๆก็ทำแบบเหมือนตามไม่ทันตอนหลังหลังคือ
อ่า
แต่
แล้วรัก
ชินแล้ว
ว่าอาจจะเป็นคน hyperactive ป่ะแบบอยู่กับที่ไม่ได้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่เป็นคน active ใช่หนูเป็นคนที่แบบว่าคิดตลอดทำอะไรตลอด
แต่แต่จริงแต่จริงๆแล้วอ่ะเขา introvert นะพ่อ
โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท โต๊ะแชร์มหาชนคนไม่สนิท
คือพี่นนท์น่ะเห็นแบบนี้จริงๆแล้วอ่ะพออยู่กับตัวเองคือเขาก็จะแบบ เขาไม่ได้อยากเป็นคนเจอคนเยอะแยะมากมาย เห็นอย่างเงี้ยคือทุกคนคิดว่าโหต้องแบบว่าแบบ outgoing ชอบผู้คนไม่ใช่ขนาดนั้น
แต่คือหมายถึงว่าถ้าเจอคนนั้นเราก็จอยเต็มที่แต่พอหนูขึ้นรถไปในพื้นที่ส่วนตัวของหนูผู้จัดการจะรู้หนูจะปึ๊บแล้วก็ขับรถ
จอยเต็มที่ ปุ๊บ ปุ้ม
เงียบ
ใช่เงียบ
เงียบแล้วก็เปิดเพลงเนี่ย The Musical หนูก็เล่นละครของหนูไปเรื่อยๆในใจอะไรเงี้ยหนูก็จะเป็นคนแบบ
ใช่ ใช่ ใช่
หมายถึงว่าเราก็จะเหมือนเป็น feel ผ่อน
อยู่กับตัวเอง
ละใช่หลายบุคลิก
ใช่อยู่กับตัวเองแล้วคุยกับตัวเองซะเยอะ แล้วก็
คุยไหมคุย
คุยเพราะเอาจริงป่ะเวลาก่อนนอนหนูจะแบบขอบคุณร่างกายที่เราให้เราทำงานในทุกวันหนูก็จะขอบคุณตลอดคุยกับตัวเอง
แต่อันเนี้ย เขาเหมือนหนูร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะหนูก็เป็นอย่างเงี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์หนูหนูก็ขอบคุณตัวเองเหมือนกัน
ใช่ เพราะเราเพิ่งคุยกันล่าสุด ล่าสุดเราเพิ่งคุยกันบอกว่าลี่รู้สึกว่าช่วงนี้ทำงานเยอะช่วงนี้เหนื่อยมีวิธีอะไรบ้างลี่ก็บอกว่าขอบคุณตัวเองอุ้ยขอบคุณเหมือนกันเลยแล้วส่องกระจกเหมือนคนบ้าเลย
ขอบคุณตัวเองเหมือนกันเหมือนกันเลยอะไรเงี้ย
มามาทุสอนเลยตอนนี้มาทุสอนเลยคุยกับตัวเอง
ใช่แล้วก็ พูดกับตัวเอง
ขอบคุณมากๆวันนี้ที่เราทำสำเร็จเราตั้งใจในการทำงานวันนี้เราเจอคนที่แล้วคนชื่นชมเราผู้กำกับรักเรามีความสุขมากแล้วเจอพี่ๆที่น่ารัก
ใช่ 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 ใช่ขอบคุณตัวเองขอบคุณเราคนรอบข้างอะไรเงี้ยจริง
ขอบคุณไปเรื่อยคุยไปเรื่อยเลย
คือเราเป็นเหมือน
แล้วได้
พ่อ
เราเป็นเหมือน
ผลไหม
ได้ผล
ได้ผล
มัน
คุยกับตัวเองแล้วเคยเห็นตัวเองในกระจกตอบกลับบ้างไหม
อันนี้อันนี้เริ่มน่ากลัว
ถ้าเห็นตัวเองในกระจกตอบกลับคุยกับมันได้เราต้องคิดแล้วนะต้องควรปรึกษาจิตแพทย์แล้ว
หนูว่าหนูต้องรับยา
รับยาแล้ว
ใช่ต้องรับยาเลย
เออถ้าคุยฝ่ายเดียวไม่เป็นไร
ไม่แล้วมันแล้วมันได้อะไรบ้างหลังจากที่คุยกับตัวเอง
คือหนูรู้สึกว่าแบบมันทำให้เราเหมือนแบบชีวิตเราดีขึ้นด้วยทางด้านแบบมันเป็นเหมือนแบบ every aspect of life เลยมันดีขึ้นไปหมดทุกอย่างเลยอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราได้ recheck ตัวเองพ่อคือบางทีเราทำอะไรไปสมมติว่าเราเป็นคนพูดเยอะบางทีเราพูดไปหรือว่าเราไปเสียดสีใครไปพูดอะไรโดยที่เรามิได้เจตนาหรือเจตนาก็ตามเนี่ยเราก็เหมือนแบบได้ได้มาคุยกับตัวเองแล้วอีกวันรุ่งขึ้นเราก็อาจจะไปเจอเขาอีกแล้วเราอาจจะขอโทษเขาว่าเฮ้ยเราไม่ได้ตั้งใจแล้วนั่นนี่โน่
ใช่ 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 ใช่
เอามันเตือนสติตัวเองเหมือนกัน
นนะ
ใช
ใช่เหมือนเตือนสติ
นะ
่
แล้วหนูก็จะ
เหมือนเหมือนแบบ
remind ตัวเองตลอดเวลาว่าเราทำอะไรไปเราทำอะไรผิดไปอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลา
ใช่ หนูขอบคุณคนที่ทำไม่ดีกับหนูด้วยอ่ะคือหนูพูดตัวเองนะ
ใช่ใช่ใช่เหมือน
แบบว่าเออคนที่ทำไม่ดีกับเราก็แบบว่า
เพื่อให้เราโตขึ้น
ใช่อะไรอย่างเงี้ยเราเป็น
อะไรแบบนี้
อ่ามันเป็นส่วนทุกอย่างดีหมดเลย
อย่างงี้ ใช
ใช่มันดี่พ่อ
ดิก็
ใช่
มันก็ดี
มันดีจริง
ใช่
อันนี้จำไว้ใช้ได้นะ
แต่ไม่ใช่ว่าจะเดินข้ามถนนแล้วแบบวันนี้ฉันแต่งตัวสวยมากแบบสวยจริงๆเลย <laughs> อย่างเงี้ยก็งงแล้วคนจะเริ่มงงพ่ออันนี้คนจะเริ่ม
ไม่ได้ไม่ได้ อันนี้ก็ต้องเตือนพี่โน่
พี่
ฮะ
เขาไม่คุยกับตัวเองเขา
โน่ทำหรอ
ครับผม
คุยกับต้นไม้แล้วต้นไม้ไม่ตอบด้วย
จบ
ครับผม
ต้นไม้ไม่ตอบด้วย
ช่วงโควิดคุยกับกำแพงเพราะตอนนั้นมันไม่ให้ออกไปไหนเลยใช่ไหม
ใช่พ่อจริงๆ
คุยกับกำแพง
เออ
เราก็เออเป็นเรื่องปกติแต่หลังๆเฮ้ยกำแพงมันคุยตอบ
เป็นเรื่องปกติ
ครับ
พี่เลยหยุด
เดี๋ยวนะจริงเหรอพ่อ
ก็เลยก็เลยต้องไปหาหมอครับไปหาหมอเลยครับเพราะว่ามันมันตอบได้ยังไงวะ
เออก็เลยไปหาหมอ คุณอิจฉาเขาไหมที่เขามีแฟน
ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วคนเราอะนะครับ
แล้วแฟนเขาเนี่ยแต่ละท่าเต้นของเขาเนี่ยที่สุด
บอกมาคืนนี้โบ๊ะโบ๊ะเนี้ยพ่อหนูว่า
โบ๊ะ
หนูว่าไม่ได้อิจฉาแต่เป็น feel แบบว่า คือมันชนะเราเรื่องเดียวคือเรื่องมีแฟนคือจริงๆอ่ะนางพูดไม่ทันอยู่แล้วนางเป็นคนที่แบบเวลาตอบโต้ก็ไม่ทันอยู่แล้วแต่สิ่งเดียวคือชนะสุดๆเลยนะมีแฟนแล้วช่วงนี้คอนเทนต์ใน
ซอฟ
ไอ จี ใน TikTok เนี่ยจะอวดแฟนจะแฟนป้อนยาป้อนข้าว
ก็มันมีให้อวดอ่ะ
ก็แล้วไงอ่ะก็กำลังพูดอยู่คนเรามันเกิดคนเดียวตายคนเดียว
เออ
มึงเกิดมาใช้ชีวิตเนี่ยก็ล่างมาก็มีคนเดียวมึงก็ไม่ได้เอาเขาลงไปในนั้นในสิ่งที่จะเออตุย ตานาเบ้ไปได้โลงมันก็ใส่แค่โลงเดียวนี่
เข้าใจยังเข้าใจยังพ่อ
เขาเข้าใจเรื่องปะ
โอ้โหภาษา
เข้าใจ
นั่นแหละแต่เราแค่รู้สึกว่า
เข้าใจปะ
อันนี้ไปเปิดดิกเอาเองนะหรือทีมงานช่วยแปลด้วยที่น้องนวลพูดไว้
ใช่สงสารคนทำซับมีซับไหมคะเนี่ยโทษที
เออ
นั่นแหละแต่แต่หนูว่าไม่ได้เป็น feel อิจฉาแต่เป็น feel แบบว่าไม่ต้องลงให้ใครเขาดูบ่อย
แล้วยิ่งไม่แล้วยิ่งตอนถ่ายละครด้วยกันนางกับพี่ชินถ่ายละครด้วยกันโอ้โหแล้วพอพี่ชินหอมหัวหอมแก้มมันอือส่งมาเยอะๆใหญ่เลย
หนูถ่ายกับพี่ชิน
อะไรก็อืม
อ๋อเหรอ
พ่อหนูก็ทำได้เท่านี้แหละพ่อ
เข้าใจปะมันก็มีความสุข
พ่อกระเทยมันทำได้เท่านี้มันไม่ได้จะแบบเออจะไปควบม้าฮีกับเขาได้เขาก็จะไม่ได้ควบเขาจะถีบให้อะสิ
อ่าอ่า
พ่อมันไม่สามารถทำได้แต่หมายถึงว่า
อ่าแล้วไม่มีแฟนเลยเหรอนนท์ไม่มีแฟนเลยเหรอ
มันไม่มี
ทำไมอ่ะ
หน้าตาดีอย่างนี้ไม่มีได้ไงเนาะเอาตรง
นี่ก็พูดเกินแก
กำลังเมาส์เผากันสนุกอยู่เลยเชียว แต่ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะพรุ่งนี้เรายังอยู่กับเพื่อนซี้คู่นี้ ลิลลี่และอินทนนท์แต่จะเมาส์เผาเรื่องอะไรกัน ไปดูตัวอย่างเรียกน้ำย่อยกันก่อนเลย
ได้คุยกับคนคนนึงแล้วเหมือนแบบโทรมาหาหนูบอกว่าทำไมถึงไม่เลือกพี่เลือกระหว่างพี่กับงานหนูก็แบบคุยสามวันจะหาจากไหนจะให้เลือกอะไรหนูก็เลยบล็อก
คือนางนางจะมีห้องหนึ่งที่ว่าเป็นห้องอันนี้คือห้องพี่ชินเลยขยายข้างหน้าเขาเลยคือเหมือนบิวบิวใหม่ให้เขาเลยข้างหน้า
ที่ติดกับป้อมยามอ่ะเหรอ
ไม่ใช่หน้าไปพ่อ
อ๋อ
หน้าบ้านไม่ได้หน้าหมู่บ้าน